ฮะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ฮะคลิปนี้ก็คือเก้าพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ เป็นช่วงไอ้หว่านปุ๋ยรับรวงเนาะวันนี้ก็วันที่สิบหกกันยาแล้วพี่น้อง กำลังพอดีเลย อืม ก็ผู้ใดที่ไอ้ กำลังหว่านปุ๋ยกับฟ้าวเลยพี่น้องช่วงนี้ อืมแต่ก็ยังว่าแหละดูต้นข้าวของเราเป็นหลักนั่นแหละ อืม อ่าก่อนอื่นกับพี่น้องเหมือนเดิมพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์อืม อ่าพี่น้องคลิปนี้นี่จะมาพูดถึงไอ้เรื่องไอ้ พอดีว่ามีไอ้ เอฟ ซี เพิ่นท่านหนึ่งเพิ่นถามมาบอกว่าไอ้ ไอ้พี่ถ้าหนูไอ้ จะใส่ปุ๋ยไอ้รับรวงข้าวเนี่ยหนูจะ ฉีดพ่นทางใบแทนปุ๋ยเม็ดได้ไหมเพิ่นว่า เออก็เลยสิมาตอบพี่น้อง อันนี้นี่ผมฉีด มันมันเป็นได้สองกรณีนะพี่น้อง เออไอฉีดพ่นฉีดไอปุ๋ยพ่นทางใบเนี่ยนะว่าจะรับรวงฉีดผลเอ้ยฉีดปุ๋ยรับรวงคือแบบว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิไม่ใส่ปุ๋ยเม็ดน่ะนะก็คือจะใส่ปุ๋ยไอทางใบแทนเนี่ยมันจะได้ไหมมันจะได้ผลผลิตดีไหม อืม ก็คือพี่น้อง ไอปุ๋ยทางใบนี่ปุ๋ยทางใบที่เราฉีดนี่นะ คือเราจะฉีดใส่ทางใบแมนบอ อืมก็ต้องต้องดูหน้างานเป็นหลักพี่น้อง เออผมจะตอบว่าต้องดูหน้างานเป็นหลัก นี่ถ้าข้าวเหลืองแบบนี้นี่ถ้าข้าวเหลืองแบบนี้นี่ แล้วเราฉีดปุ๋ยทางใบไปนี่ มันไม่ค่อยมีผลนะพี่น้อง อืมบ่ค่อยมีผลไว้ง่ายก็คือมันเหมือนมันเหมือนข้าวมันจะ มันเหมือนข้าวมันจะไม่ตอบสนองนะพี่น้อง อืม เพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปคลิปก่อนหน้านี้แหละคือข้าวนี่พี่น้อง มันใช้ใบในการสังเคราะห์แสงพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยใบของเราใบข้าวของเราต้องพร้อมต้องเขียว ต้องสมบูรณ์พี่น้อง ถ้าใบข้าวเราเราเหลืองแบบนี้เนี่ยแล้วเราฉีดพ่นปุ๋ยทางใบไปนี่ มัน มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่พี่น้องอืมว่าง่ายคือมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยดูดปุ๋ยนั่นแหละ อืม เพราะว่าอย่างวะทีเพราะว่านี่ข้าวใบเหลืองแบบนี้นะพี่น้องคือจังหน้าตัวนี้เนี่ย นาตัวนี้เนี่ยมันมันหากับมีน้ำเลยพี่น้อง มันเพิ่งจะมีน้ำน่ะเออแล้วแล้วมันแล้วถ้าเราฉีดปุ๋ยไอ ฉีดไอปุ๋ยทางใบไปเนี่ยมันไม่ค่อยกินมันไม่ค่อยกินปุ๋ยนะพี่น้อง เพราะว่าอย่างวะทีเพราะว่าพืชนี่พี่น้อง เวลามันขาดน้ำนี่มัน มันจะสร้างกรดออกมาตัวหนึ่งเขาเรียกว่าภาษาวิชาการนะพี่น้องเขาเรียกว่ากรดแอบไซซิก อืมคือสารตัวนี้เนี่ยพี่น้องมันจะมาระงับยับยั้งการแตกยอดแตกกอแตกใบอย่างพวกนี้แหละ เออ แล้วมันก็เลยคือมันจะทำให้ข้าวนี่มันลังพี่น้อง พอมันลังปุ๊บมันก็อย่างที่เห็นนี่แหละ มันก็เป็นจลอจแลเหลืองๆไม่ค่อยเขียว อืม เปรียบเทียบนะพี่น้องเหมือนคนจะไป เหมือนคนเป็นหนี้นะพี่น้อง คือจังเฮาเป็นหนี้เนี่ยพี่น้อง เฮาสิบ่อยากข้าวบ่อยากน้ำเลย เออ ไม่อยากข้าวไม่อยากน้ำคิดหนักว่า ผู้ใดเป็นหนี้รถโอ้ยสิ้นเดือนมาจักสิเอางวดตัวใดจักสิหาเงินจากทางใดมาใช้หนี้ไหนจะงวดรถไหนจะงวดลูก อืมมันเป็นช่วงขาขึ้นนะพี่น้อง อืม ขาขึ้นมาก่ายหน้าผาก <laughs> เออบ่แม่นแขนเด้ขาขึ้นมาก่ายหน้าผากเลยแหละ คือเฮาสิ เฮาสิบ่อยากกินหยังน่ะ แบบผู้ใดหาข้าวหาน้ำมาให้ก็โอ้ยบ่อยากกิน กินบ่ได้ เออนี่พืชก็เหมือนกันพี่น้อง ถ้าถ้ามันขาดน้ำมานานเนี่ย มันจะอย่างว่ามันจะสร้างกรดตัวนี้ขึ้นมา อืม วิธีการแก้นะพี่น้อง ถ้าข้าวปุ๋ยเอ่อถ้าข้าวใบเหลืองแบบนี้นะ วิธีการแก้คือการอัดปุ๋ยพี่น้อง อัดไนโตรเจนเข้าไปเยอะๆหน่อย เออ การนี่แหละคือกันพี่น้อง ก็คือใบข้าวนี่ถ้าใครอยากจะฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนี่พี่น้อง สำคัญก็คือใบข้าวของเราเนี่ยต้องสมบูรณ์ก่อน ไว้ง่ายคือใส่ปุ๋ยเม็ดไปก่อน เออ เสร็จปุ๊บมาให้พอให้ใบมันเขียวปุ๊บนี่ เราค่อยพ่นปุ๋ยนี่เสริมฮอร์โมนพี่น้อง เขาก็บอกอยู่ว่า ปุ๋ยเสริมปุ๋ยฮอร์โมน เสริมความสมบูรณ์ของต้นข้าวแม่นบ่คือมันไม่ใช่ปุ๋ยหลักพี่น้องบ่แม่นปุ๋ยหลัก เออ ก็เหมือนกันพี่น้อง เหมือนคนนะพี่น้อง เขาก็บอกอยู่ว่าอาหารเสริม แม่นบ่พวกอาหารเม็ดอาหารพวกนี้กินเสริมเสริมไป ฮอร์โมนก็เหมือนกันพี่น้อง เป็นตัวเสริมพี่น้อง คือว่าง่ายคือ เสริมปุ๋ยเม็ด อืม แต่ก็ต้องดูหน้างานอีกทีนึงนะพี่น้อง ถ้าสมมตินาใครอุดมสมบูรณ์ข้าวใบเขียวอยู่แล้วเนี่ย แล้ว <coughs> แล้วเราอยากประหยัดต้นทุน เราไปฉีดปุ๋ยไอฮอร์โมนเพิ่มเสริมไป ก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเม็ดก็ได้พี่น้อง อืม สรุปแล้วเนี่ยพี่น้องก็คือต้องดูหน้างานเป็นหลักพี่น้องต้องดูต้นข้าวของเราเป็นหลัก ถ้านาใครที่ใบข้าวมันเขียวสวยอยู่แล้วนี่ เราก็ <coughs> ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเม็ดพี่น้อง ก็ฉีดปุ๋ยน้ำเสริมไปก็ได้พี่น้อง เพราะว่า <coughs> ใบข้าวมันอุดมสมบูรณ์มันมันดูดซึมปุ๋ยทางใบได้ดีอยู่แล้ว สังเคราะห์แสงได้ดีอยู่แล้วเอออันนี้ก็ก็ถ้าอยากประหยัดต้นทุนก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเม็ดก็ได้ ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบก็ได้ เออแต่สำหรับนาใครที่นี่เหลืองเหลืองแบบนี้นะพี่น้อง คือมีต้นทุนต่ำที่เหลืองอยู่แล้ว ใบข้าวคือเหลืองแคระแกนอยู่แบบนี้อยู่แล้วนี่ ผมแนะนำว่าให้ใส่ปุ๋ยเม็ดไปก่อนพี่น้อง พอใส่ปุ๋ยเม็ดไปได้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย พอใบข้าวมันเริ่มเขียวแล้วนี่เราก็ค่อยพ่นฮอร์โมนพ่นปุ๋ยทางใบเสริมไปอีกทีนึงเออแบบนั้นเนี่ยมันจะ มันจะมีประสิทธิภาพกว่าพี่น้องดีกว่าเราจะพ่นใส่แบบเหลืองๆแบบนี้เลยนี่ ถ้าใบข้าวมันเหลืองๆเล็กๆแบบไม่อยู่นี่ ผมก็ไม่อยากจะแนะนำให้ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเท่าไหร่ อืม เพราะว่ามันมันไม่ค่อยดูดซึมพี่น้อง อืมกะพี่น้องก็ลองเอาไป พิจารณาดูพี่น้อง อืม กะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องไม่ไม่ยาวมากอืมเดี๋ยวสีเบื่อ เออก็ลองดูพี่น้อง อืม ก็ อันนี้ก็บรรยากาศเช้าๆพี่น้องอันนี้บ่แม่นหน้าผมไม่นี่หน้าผู้อื่นแต่ว่ามาถ่ายยกตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ อ่าคลิปนี้ก็ซ้ำมีอะไรพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม